ใกล้แล้วใช่ไหมล่ะเราก็เลยต้องมาย้ำเตือนกันที่อุดรธานีเขาบอกว่ามีสถานที่เด็ดที่จะไปขอพรขอโชคขอลาภกันครับ
ค่ะ
พูดถึงอุดรเอาจริงๆต้องพญานาคนะ
จริง
โอ้โหแล้วดูสิครับความยาวความใหญ่
โอ้ใหญ่
พญานาคเก้าเศียรที่นี่
ค่ะ
มีโอกาสลองไปไหว้กันดูที่วัดศรีดารามบ้านคำศรีดาตำบลนาชุมแสงอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานี
จ้า
ไปกันที่นี่ฮะเขาบอกว่าจะได้เจอกับ พ่อปู่ศรีสุทโธพญานาคเก้าเศียร
อืม
ถามว่ายาวสักแค่ไหนที่เห็นในภาพนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ ยาวถึงหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเมตร
โอ้โห
อย่างยาวนี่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 เขาบอกว่าตามตำนานเนี่ยตัวพ่อปู่ศรีสุทโธนะเลื้อยขึ้นมาจากหนองน้ำที่มีชาวบ้านเขาเรียกว่า คำศรีดา
ค่ะ
อืมประมาณอย่างงี้อ่ะเขาบอกว่าบางคนเพิ่งเพิ่งเคยมาครั้งแรกอย่างคนคนหนึ่งที่ผู้สื่อข่าวของเราไปเจอในตอนที่ลงพื้นที่ไปก็บอกมาครั้งแรกแล้วก็เจอสิ่งที่มันโดนจิตโดนใจนะครับถามว่าโดนใจยังไงนี่ตอนที่เธอไปขอพรขอโชคลาภที่ถ้ำพญานาคตรงเนี้ยเขาว่ากันว่าเป็นที่เก็บสมบัติเห็นไหม ว่ากันว่าเป็นที่เก็บสมบัติของพ่อปู่ศรีสุโธ
อ๋อ
อ่ะแล้วต่อจากนั้นไปที่ศาลเก่าของพ่อปู่ศรีสุทโธเขาบอกว่าชาวบ้านนับถือมานานแล้วตรงนี้เนี่ยนะครับถามว่าจะไปขอโชคลาภต้องทำยังไงมันมีพิธีกรรมอะไรไหม
ค่ะ
เหมือนกันทั่วประเทศล้วงปองล้วงปองเสี่ยงโชค
นี่ไง
นี่แบบนี้ถามว่าต้องสักกี่ปองสามปองกำลังพอดีคำ
อ๋อ
เนี่ยอย่างเงี้ย อ่ะ number one ไม่มี
ไม่มี
เอาแต่อย่างนี้แล้วกันฮะคุณผู้ชมที่ได้ขึ้นมาแบบเนี้ยตัวคนที่เขาล้วงบอกว่ามันดนจิตดนใจมันเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ใจของเธอเพราะว่ามันดันไปตรงกับอายุของคนที่ล้วงรวมไปถึงตรงกับวันเกิดของคนที่ล้วง
ไม่มี ค่ะ อุ้ยจริงเหรอ
ค่ะ
ล้วงมาแล้วมันตรงไง
อุ๊ย
ตรงใจอะตรงใจ
ล้วงมาแล้วมันใช่ไง
เออ
ส่วนอันนี้ตรงหรือเปล่าไม่รู้
เออ
มาแบบเนี้ยถ้าถ้าในทางที่ผมเคยเรียนมาตอนสมัยเด็กๆตอนที่นั่งอยู่หลังห้องรวมตัวกันอะ
ยังไง
มันจะบอด
ใช่โบเลย
อุ้ยคุณเรียนที่เดียวกับดิฉันไหม
ใช่ไหมเนี่ยได้ได้ออกมาเอาขอภาพนิ่งเลยนะปั๊บอยู่ตรงเนี้ย
อ่า
เนี่ยถ้าออกมาแบบเนี้ย ถือว่าโบ
ใช่มันมันจั่วไม่ได้แล้วเนาะ
อืม
แล้วแล้วแล้วครบโควต้าแล้วไง เราเราได้มาแล้วครบครบสามแล้ว
สามพอดี
ค่ะ
ไง
มันก็ไม่รู้จะยังไงต่อ
นี่โรงเรียนคุ้นๆเนาะเหมือนเหมือนเคยเรียนวงเดียวกัน
เราสุดท้ายเราต้องยอมยอมจำนนแล้วก็ว่ากันรอบใหม่
<laughs> ว่ากันไปตามความเชื่อนะคะเกี่ยวกับพ่อปู่